ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี
อดีตนะฮะสมัยก่อนท่านฉัตรชัยวิเศษสุวรรณภูมินะครับหรือเราเรียกว่าท่านพระดมเทียนนะครับคนนักเขียนชื่อดังนะฮะของของประเทศไทยนะครับต้นเรื่องที่นี่เป็นเรื่องต้นเรื่องหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับที่ไปเขียนเพชรพระอุมานะเหมืองทองที่นี่นะครับนะเหมืองทอง
โอ้นราธิวาสร่มเย็นสุขสันต์ดังเป็น ดินแดนสวรรค์ชาวใต้ สวยงามด้วยธรรมชาติวิไลไม่ว่าจะมองแห่งไหน กะไรดังสวรรค์สร้าง ภาพทะเลเห็นน้ำจดฟ้า หาสวยสุดตา คลื่นซาสาดพริ้วพรายพราง เสียงลมบรรเลงดังเพลงวิวครางกล่อมใจให้ลืมอ้างว้างให้จางห่างหายไปพลัน มวลพี่น้องพ้องถิ่นนาราเกิดมารวมในแผ่นฟ้า ใต้ร่มธงไทยเดียวกัน มิตรภาพซาบซึ้งตรึงใจผูกพันฝังจิตไฟฝัน ติดตรึงอยู่
มันมันจะเป็น บางสีสีมันมีสีขาวจัดสีสีนวลนวล อ่า ปริมาณทองมันก็จะไม่เหมือนกัน
อะไรอยู่มีรู้เลือ
จะเห็นเป็นแผ่นใหญ่เลยอันนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วครับนี่นี่นี่
เออนี่แผ่นนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วชั้นเนี้ยนะโอ้ชั้นนี้เออใช่ไหม
ใช่หมดเลยครับนี่ อ่านี่ใช่หมดแล้ว นี่ครับ
ชั้นนี้ไปทั้งชั้นเลยเนี่ย
นี่นี่ใช่หมดนะครับแต่ตัวข้างล่างไม่ใช่แต่ตัวนี้จะใช่หมด
เออ
อ่านี่
คือนี่นี่คือสายแร่
อ่าครับนี่
ชั้นอ่ะ
นี่คือสายแร่
ใช่นี่เขาเรียกแร่ควอตซ์แต่เข้าไปข้างในมันจะเป็นใหญ่เลยเท่า เกือบเท่าสูงเท่าเราแหละข้างใน
ก็ได้เข้ามาแล้วได้เห็นสองสามส่วนครับส่วนแรกคือเส้นทางที่เดินเดินมามีความเป็นธรรมชาติอยู่ครับนัก adventure นะครับต่างๆจะขออนุญาตถ้าหากท่านชอบนะฮะท่านมีความรักธรรมชาตินะครับมาดูการเรื่องของธรรมชาติได้ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองที่นี่นะครับเป็นแหล่งทองนะครับแหล่งทองที่เคยทำเหมืองทองมาต่อเนื่องกันหลายสิบปีนะก็ปิดมาแล้วหลายสิบปีเช่นกันนะครับ แต่ว่ายังมีสภาพที่สมบูรณ์ครับพร้อมที่จะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเผชิญภัยนะครับของพวกเราก็อยากจะขออนุญาตเชิญชวนพวกเรานะครับเรามีความพร้อมนะครับท่านนายอำเภอยืนยันได้ว่าที่นี่เรามีความพร้อมเรื่องของความปลอดภัยนะสุขิรินถึงแม้จะอยู่แดนใต้ก็ตามแต่สุขิรินติดกับ รัฐกรันตันนะของมาเลเซียใกล้นิดเดียวครับส่วนที่หนึ่งครับส่วนที่สองที่นี่ ผมเคยเดิน เดินป่านะครับ adventure มาเยอะ ลักษณะอย่างนี้มีความพิเศษหายากนะครับหาได้ยากมากนะฮะในประเทศไทยเนี่ยมีเหมืองที่เจาะอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นเหมืองเปิดนะครับแต่ที่นี่เหมืองลึกลงไปนะฮะก็อยากจะเชิญชวนพวกเราว่าหากจะมาเที่ยวนะครับมาเที่ยวในพื้นที่นี้ มีความปลอดภัย มีสิ่งที่ท่านไม่เคยเจอนะครับและก็มีความพร้อมของทีมงานที่มาดูแลอยู่ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านมีความรู้และก็เคยอดีตนะครับเคยเป็นกำลังส่วนหนึ่งในการในแหล่งทองนี้เช่นกันก็ขออนุญาตเชิญชวนพวกเรานะครับ หากจะมาที่นี่ติดต่อได้ที่อำเภอนะครับท่านนะครับสองที่อบตครับที่สามที่กำนันผู้ใหญ่บ้านและทีมงานกับพวกเราในพื้นที่นะครับอยากเชิญชวนครับมามีความสุขที่สุขิรินครับปลายสุดท้ายนะของจังหวัดนราธิวาสติดติดกับประเทศมาเลเซีย เรียนเชิญครับ
โอ้นาราแม้ว่าจากไกล ยังซึ้งจิตใจ อะไรอยู่มีรู้เลือน สัมพันธ์ยังมั่นและคงฝังเตือนผูกพันมั่นคงเสมือน ดังน้ำคู่ฟ้านิรันดร์ โอ้นาราแม้ว่าจากไกลยังซึ้งจิตใจ อะไรอยู่มีรู้เลือน สัมพันธ์ยังมั่นและคงฝังเตือนผูกพันมั่นคงเสมือนดังน้ำคู่ฟ้านิรันดร์